อ้าวสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่กับผมนาย Kaito GH เกมเฮอร์เดอร์นะครับอยู่ในเกม Resident Evil 2ไม่พลาดเนี่ยไม่พลาดเหมือน Resident Evil 4 ครั้งที่แล้วไม่พลาดเนี่ยเฮ้ยกูลืมอีกแล้วกูลืมขึ้นครับขึ้น <laughs> ถามว่าลืมอะไรตัดเนี่ยครับ จริงๆก็ cast มาแล้วเนี่ย part นี้แต่ว่า ไม่ตายตรง อีกสักพักก็ตายครับก็ คือลืมเนี่ยด้วยความแบบคิดว่าตัวเองเป็นพระเจ้าเนี่ยก็เลยเอากระตะลิงสอยแม่งไม่ตายเนี่ยตายแทน ไม่ <laughs> เป็นไรไม่ซีเรียสเนี่ย ไม่สนใจไปแล้ว เนี่ยนั่นคือของที่ผมลืมเนี่ย คราวที่แล้วก็ไม่มีใครเตือนกูเลยเนี่ย <laughs> ไปกันเถอะ ว้าว จำเอาครับวิ่งเข้าวิ่งเข้าไป yes sir อึบ เนี่ยครับ ไปต่อ เย่ เนี่ยครับ แล้วก็ ออกมาเก็บของฝั่งซ้ายเนี่ย ถ้าเกิดเล่นเปรียอนผมไม่แน่ใจว่ามันจะ พัดลม ไอ้ระบายอากาศมันจะทุยระบายอากาศจะเปิดไหมเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ จะเปิดหรือจะปิดอันนี้ก็ไม่แน่ใจเนี่ย ถ้าเล่นลีออน B เนี่ยเล่นเป็นลีออน A เนี่ย ปิดแน่นอนเพราะ A ได้จะได้วิ่งไปทันนะครับ ไม่สนใจเนี่ย แล้วไงกินได้เปล่า <laughs> นะครับ แล้วก็จะวิ่งไป ก็ไปเจอเอเน็ตนะครับ กูรู้สึกกู spoil คนดู โอเคปีนขึ้น ได้แค่นี้เหรออ่อนหัด โอเคครับเข้าประตูมาแล้วเนี่ย เดิน แค่นี้เอาปืนจ้องเฮ้ยจี้เลยเธอเป็นใครเดี๋ยว
Who are you? Oh,
อ๋อ
I see.
เข้าใจแล้ว
Another spy sent by Umbrella, right?
spy คน ที่อัมเบร่าส่งมาใช่ ไหม
Let me guess. You're here to steal my husband's G-virus, aren't you?
ให้ฉันเดา ก็คงมาขโมยจีไวรัส จากผัวกูใช่ไหม
You are tenacious, I'll give you that.
Husband?
ผัวมึง
Then you must be Annette.
งั้น เธอก็เป็นเอเนตสินะ
Sherry's mother?
What?
แม่ของเชอรี่
Sherry's wandering around alone in the sewers.
เชอรี่เนี่ยวิ่งอยู่ ในท่อน้ำเนี่ยคนเดียว
You have to help me find her.
ต้องตามหาเธอนะ
That's impossible.
ไม่จริง
I told her to go to the police station.
ก็บอกให้เชอรี่ไปอยู่ในสถาน ตำรวจ
What's she doing here?
เธอมาทำอะไรที่นี่
William will be after her.
ทำไมไม่ตามเธอ
William?
วิล
That's right.
เลียม อ๋อวิลเลียมกำลังตามแล้วเธอ
The creature that's been causing all this destruction is none other than my own husband.
ใช่ จีไวรัสเนี่ยได้ควบคุม สามีเธอไปแล้วเนี่ย ทาง นี้
This way.
<laughs> อยากจะลองพากดูอ่ะโอ้ยต้องการจะไหวทันเนี่ย และนี่ก็คือผลงานชิ้นโบแดง
It's sheer perfection. My precious G-Virus.
มักจีไวรัสของฉัน
No one will ever take you away from me.
ไม่มี ใครจะเอานายไปได้ ฮะ
There he is.
นี่ไง
So you finally come.
ในที่สุดนายก็ตามมา ได้
Doctor, we're here to collect the G-Virus sample.
ด็อกเตอร์ เราต้องเอาจีไวรัสไป
Sorry,
ขอโทษด้วย
but I won't just hand over my life's work.
แต่ฉันไม่ให้ หรอก ไม่มีทาง ไม่ยิงด้วย
Stop. You might hit the sample.
ยิงก่อน เดี๋ยวตัวอย่างมีปัญหา ทุกอย่างโอเค
That's it, all right.
ไป
Okay, let's move out.
นะครับ กระตุกเลยอ่ะ เฮ้ย อันนี้ผมขอไปพากย์นะครับพูดไปเรื่อยๆวิลเลียม
William. Oh my.
โอ้ พระเจ้า
Hold on, darling. I'm taking care of that bullet wound first.
ทนไว้นะที่รัก เดี๋ยวจะไปเอา First Aid Kit มาปฐมพยาบาล
Stay here.
รออยู่นี่นะ เนี่ย วิลเลียมถือจีไวรัสไว้ในมือ ได้ถึง
Alpha Team, have you retrieved the sample yet?
Alpha Team เราได้ตัวอย่างมา
Affirmative.
แล้ว
We'll be at the rendezvous point in 1 minute.
รับทราบเรากำลังจะไปอีก1 นาที
Roger.
ไม่ถึง1 นาทีนี้วิลเลียมเบอร์กินไปทัน
Are you telling me that he injected the
เลย ที่จะบอกว่าวิล เลียมฉีดจีไวรัสเข้าไปในตัวเขาเหรอ
G-Virus into his own body?
พยักหน้า
The G-Virus has the ability to revitalize cellular functions.
แล้วจีไวรัส ก็ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเขา
What was that?
และออกอาราธนั่นอะไรเนี่ย
Something's wrong. Let's check it out.
ไม่ว่าเสร็จปกติ แล้วไปเช็คกันเถอะทั้งนั้น
Over there. Shoot it! Eat this, you freak!
ยิง เอาไปกินใส่ซะเร็ว
I'm stopping it! What is this thing?
ไหนไง สุดท้ายก็เนี่ยอะไรกันเนี่ย เร็วเข้า
Hurry!
ความจริงควรจะวิ่งไปเลยเนี่ยเป็นคนมาพูดเนี่ย เหียบคิดว่าเป็นทีไวรัสเนี่ย กินจีเข้าไป ลอยห่อ
What is this thing?
นั่นมันอะไรกันน่ะ ยิง
Fire!
ยิง
Fire!
ตายไปหนึ่งเนี่ย
Son of a...
แม่งเอ้ยสลัดแล้วยิงแม่งยิง ลืมเปลี่ยนแม็กหนูเนี่ยแม่งตายโง่ตรงนี้เนี่ย และหนูก็มากัดกินทีไวรัสแล้วก็เป็นพาหะนำโรคของ ทีไวรัสนะครับทำให้ผู้คนในเมือง กลายเป็นซอมบี้
So those rats were the carriers of the virus?
นะครับ
As a result of his virus-induced transmutation,
นะครับ
William should have lost any prior memories he had as a human by now. I tried to save him, but I'm afraid it's already too late.
แต่ว่าทุกอย่างมันสายไปแล้วนะครับ
But
And that's not even the entire story.
แต่ว่า
Every G-Virus bioweapon, including William, has the ability to implant embryos into other life forms.
ไม่จบ ทีไวรัสที่ควบคุมวิลเลียมนะครับ
That's why he's after Sherry.
What are you trying to say?
งั้นเพราะงั้นทำไม <laughs> ถึงได้ตามจะพูดอะไรเนี่ย
The bodies of individuals with non-related genetic coding are likely to reject the embryo, but since Sherry is his daughter,
ร่างกายนั้นยังพัฒนาการไม่ สมบูรณ์เนี่ย เชอรี่เป็นเรื่องของเขา
that possibility is non-existent. It's an inherent survival instinct.
นั่นไงวะ วันนี้ไม่สามารถเข้าใจได้เนี่ย แต่เชอรี่กินแล้วนั่นเชอรี่
It's Sherry. You go that way.
กลับไปทางนี้ ไม่ปฏิเสธหน่อยเลยครับ คือกูเป็นใครจากไหนก็ไม่รู้ บอกให้ไปก็ไปเลยเนาะนะครับด้วยความที่คุณแม่เป็นห่วงลูกเนี่ย แอด โอเคนะครับ ต้องไม่ลืมที่เราจะ เอามา เอา ไม่ตรง ขึ้นเลยนะครับ เจอแบบนี้ผมยืนขึ้นเลย โอเค แล้วก็ นะครับ เก็บเฮิร์บนะ เก็บอีกอัน นั่นแน่ แล้วก็ไม่ลืม เก็บนี่ครับเฟรมเก็บทำไมก็ไม่รู้ไม่ได้ใช้อยู่ดี เข้าเนี่ยครับ แล้วเราก็จะ วิ่งเนี่ย ต่อแตะต่อแตะต่อแตะ นะครับคราวที่แล้วเนี่ยผมลืมเนี่ย ว่าตรงนี้มันมี เรียกว่าไงวะ ถังออกซิเจนอะที่มันระเบิดได้นะครับถังแก๊สอะ ซึ่งผมลืม วิ่งหนีอย่างเดียวเลย แม่งตายเบยเนี่ยครับ โอเคไป คราวนี้เราจะไม่พลาดแล้วนะครับ ฮันเชอรี่เนี่ยครับ
Sherry!
แล้วก็พูดเป็นพิธีแล้วก็ยืนมอง โคตรจระเข้ก็โผล่เนี่ยครับเรียกชาละวันได้ไหม ชาละวันละลาไม่มีบทอยู่แค่นี้เลยครับชาละวัน มีให้กูฆ่ามึงแล้วมึงก็ไม่โผล่อีกเลย ได้เอามาดวลกัน ยอดเยี่ยมเงียบ ฮึบเฮ้ยยังไม่กล้ายิงว่ะครับ กลัวแม่งระเบิด รอแม่งเข้ามาเนี่ย ฮัลโหล อ้าวแดกแล้วเฮ้ยตูมหัวกระจายนะครับ <laughs> ปืนพกก็ได้นะครับปืนพกก็อยู่จริงๆ ไม่ต้องใช้แคตเตอร์ลิงหรอกแต่คือขี้เกียจหยิบเนี่ยไป จะไปหาเชอรี่กันเนี่ย ปลดล็อกนะครับแล้วก็เปิดเย่ นะครับ dumping นะครับที่ทิ้งขยะ Area B2 นะครับ สวบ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  เฮ้ยนั่นเหรียญบอล มันเสียง ชื่ออะไรวะวิลเลียมบากินแล้ว
Come on,
เข้าเชอรี่
wake up, Sherry.
ตื่นขึ้นสิลูก เฮ้ยอะไร ไหลๆไปเห็นธงเห็นไทยกันทีเดียวเนี่ยครับ
My stomach.
ท้องของฉัน
It hurts.
เจ็บจังเลย
Don't worry.
ไม่ต้องห่วง
You'll be fine.
เธอจะไม่ เป็นไรไปกันเถอะ
Come on. Let's go.
ไปกัน เก็บนะครับ Wolf Medal เนี่ย หมาอินทรีตะวันออกหมาป่าตะวันตกนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในปริศนาของภาคหนึ่งนะครับ ขึ้นสิลูก เยี่ยม เยี่ยมไปเลยเนี่ย แล้วถึงตรงนี้เราก็วิ่งไม่รอเชอรี่ก็ได้เนี่ย ก็ได้ปะวะไม่รอแล้วกัน แข่งกันเชอรี่ใครถึงก่อนชนะ นั่งเลยครับ มาเพื่อเก็บ Eagle Medal นะครับ แล้วก็ manager ผู้จัดการไดอารี่ของผู้จัดการท่อน้ำเนี่ย ติดอะไรวะ จ้องมองวิ่งผ่านเนี่ย โอ้ยติดอีกแล้ว หมุนเนี่ยต้องยืนจ้องกันตลอดเวลาเลย อยากรู้จังเบย ว่าเราจะใช้เกตลิงเอ้ย ฆ่าแม่งได้ไหมครับ โคตรอยากรู้อ่ะอยากรู้อยากเห็น ต่อแตะ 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 เสียงขึ้นต่อแตะ ไม่มี ไม่มีนะ ไม่มีโว้ยฮ่าฮ่าเก็บให้เก็บทำไมวะ ในเมื่อเดี๋ยวก็เจออีกเนี่ยข้างล่างต้องเจอแน่ๆ ไม่แมงมุมก็ซอมบี้เนี่ย ไม่กลัว มีปืนพระเจ้าขนาดนี้เอ้ยอะไร อะไรลูกนะ เนี่ยซอมบี้ วิ่งดันแม่ง ตายซะนะครับ <laughs> โหดสัตว์อะ ครับเดียวตายเรียบนะครับ ตรงนี้ไม่งมนะครับ ใส่นี่ก่อน ก็ใส่นี่ตามนะครับ น้ำก็จะหยุดนะครับ วิ่งเบย ปีนขึ้นหยุด ยิงพอเป็นวิธีนะครับกราดยิงนิดๆโอเคครับ เราจะลงไปชั้นล่างแล้วนะครับเราใกล้จบแล้วโอ้ ไววะ <laughs> ไม่ความมีปืนดีแล้วโคตรไวอ่ะ ขอให้ฝั่งลีออนมีเหมือนกันนะครับอ้าวเชอรี่แม่งไม่ตามอีก ฮาน ลูกเอ๋ย มึงวิ่งมาหากูสิ วิ่งอัดกำแพงทำไม โอ้ยตายแล้ว เนี่ยวิ่งเลย ไม่เอาเลยอ่ะอย่าเลยวิ่งพอดีเนี่ย <laughs> ไอ้ลืมต้องเปิดสวิตช์รถไฟก่อน แม่งมาเป็นดนตรีเลยนะครับ หุบเปิดสวิตช์รถไฟเรียบร้อยนะครับ เราก็จะ เข้าเลยครับ แอด แอด มันไม่ปิดเหรอเอาไปถึงเลยเว้ย perfect นะครับโคตรไว YGG ไปครับ เข้าประตูนะครับ ฮาราว มีครอยยูมอยมีแน่ๆเลย ฟังจากเสียงเนี่ย เฮ้ย ตายไปหนึ่งเนี่ย เฮ้ย กี่ตัวก็มาเลยครับ จะแดกขากูไหมเนี่ย มันจะลุกไหมเฮ้ย <laughs> ไม่กลัวว่ะจริงๆไม่กลัวเลยครับ ไอ้ปืนนี้ ภาคนี้คีย์ลัดแผนที่ไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมหรอวะผมลืมไปแล้วนะครับ ปกติเล่นเกมแบบนี้มันต้องดูแผนที่บ่อยๆเนี่ยครับซึ่งกูขี้เกียจ โอ้ยวิ่งผ่านหน้าแกตะลิง ไม่ตายได้ไงวะ ยิงเผื่อตัวหลังด้วยนะครับ ตัวหลังเขาน้อยใจ อ้าว งั้นอีกฝั่งก็ต้องมีเฮิร์บใช่ไหม วิ่งไม่รอเชอรี่แล้วครับ หยุดเท่านั้นลูกหยุดไป เยี่ยมครับ ก็เก็บเฮิร์บเนี่ย เดี๋ยวก็ไปสู้กับใครนะเบอร์กิน ล่าง ทั้งสองมั้ง ไป เบอร์กินมี3ล่างเนี่ยเราจะเจอล่าง2กับล่าง4เนี่ยไม่กลัว รอเชอรี่มาก่อน นะครับ แต่ถ้าเล่นเป็นลีออนเนี่ยเราจะเจอเบอร์กินล่าง1กับล่าง3นะครับแล้วก็เจอมิสเตอร์เอ็กซ์ด้วยทั้ง2ล่างเลย ซึ่งแม่งโคตรยุติธรรมเนี่ยในเรื่อง B เนี่ยยุติธรรมมากๆเนี่ย ใครเล่นในเรื่อง B นี้บอกเลย ยุติธรรมเหี้ยๆเนี่ย เป็นกูงอนน่ะแม่งอีกคนหนึ่งเจอไม่เยอะ อีกคนหนึ่งเจอแบบโคตรหนักอ่ะเหี้ย <laughs> ขอด่าเนี่ย บางทีลูกไม่ต้องตามก็ได้นะลูก โอเคครับเราจะเก็บเจ้าสิ่งนี้ไป อ้าวเก็บ เข้าใจเขาว่าเก็บผิดไปหรือเปล่า เก็บแยกอันก็ได้เว้ย มันต้องได้แหละ วันนี้เนี่ย ก็ เท่านี้แหละว่าแม่งเกินด้วยซ้ำเนาะ โอเคไปออกข้างนอกนะครับ ทางซ้ายจะมีกระสุนปืนพกนะครับทางขวาจะมีแมป ซึ่งกระสุนปืนพกอะช่างแม่งเลยครับบอกเลย ไม่สะสมแล้ว สะสมนี่เกิน200กว่านัดอะจริงๆ เชอรี่รอตรงนั้นนะลูก ไหนจะเข้าได้ไหมเดี๋ยวไม่มีเชอรี่ นี่ไง เฮ้ย คือกูก็ไม่ได้ไปไหนไกลปะวะ ยัง ไปเร็วไปเร็ว เป็นเด็กเป็นเล็กหัดออกกำลังกายมั่งนะลูกเดี๋ยวไขข้อเสื่อม เยี่ยม AI ภาคดีแม่งโง่เฮี้ยๆเนี่ยครับ เด็กที่ไหนวิ่งติดแผงควบคุมวงจรโอ้ยตายแล้วลูก ขึ้นให้ได้ในทีเดียวไม่ได้หรอวะ โอเคไป นะครับ กระสุนนี่ ไปเก็บเลยในห้องน้ำวะไม่เข้าใจ เสียบกุญแจนะครับเราจะออก ไป นะครับ เล่นไปรีออดเราจะมากับเอดาบ่วะผมลืมเลยนะ อาจจะใช่ก็ได้ แม่ ไปเร็ว ไม่ตามขนาดนี้แม่งนั่งอยู่กับที่แน่ๆเลย ลุกดิเฮ้ย ใส่เสื้อแดงขวางมานี่มีหลายคนเลยไงที่เป็นซอมบี้ ให้ตายสิ เรียบ โอ้ยเหนื่อยเนี่ยเพีย แท้เหลา นะครับ ไป ตรงไหนวะอ๋อลืม ไม่ได้เล่นนานเอ้าไม่ใช่เหรอ เข้ามาทำไมตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่นี่วะ โอ้ยตายแล้ว โอ้ วิ่งวนอยู่กับที่เลยจริงๆเร็วเชอรี่ ต้องวิ่งวิ่งเดินเดินนะครับเชอรี่ได้ตามทัน กดเลยครับแป๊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 บ เชอรี่จะปีนไม่ต้องปีนลูกกูขึ้นแล้วเข้าเลยครับ มาครับเฮิร์บเตรียมขนาดนี้อยากจะรู้ว่าเบอร์กินจะสู้ยังไง <laughs> ลงครับลง คือกูงงรถไฟมีไว้ลง แล้วลงไปทำอะไรวะ อาจจะขนของขนคนอะไรอย่างงี้ได้นะ
Claire, my stomach.
แคลร์
My stomach hurts.
ปวดท้อง ปวดมากๆ หลับ
Hang in there, Sherry.
ตดทนไม่ได้เชอรี่
Her forehead's burning up. I've got to hurry before the embryos pupate.
ต้องหาอะไรมารักษากันแล้วเอ้ยหยุด นะครับมันก็บอกว่า จะล็อกนะครับในช่วงเวลาระยะหนึ่ง นะครับเพื่อป้องกันอะไรอย่างงี้ก็คือล็อกไม่กูหนีเข้ามานั่นแหละนะครับ นี่ล็อกเลยพอกูฆ่าเบอร์กินเสร็จเนี่ยไม่ใช่ฆ่าพอมันหนีไปได้เอ๊ะประมาณนั้นแหละ นั่นแหละมัน ถึงก็เคว้งใส่เนี่ย เบอร์กินก็แปลงเป็นร่างซอมเนี่ย เอาหน้าลงไปเอาหน้าใหม่มาเนี่ย จะบอกว่าเท่ดีไหมอุ้ย วูล์ฟเวอรีนหรือเปล่า หอย วิ่งแป๊บ เฮ้ย อุ้ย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 เดียว นะครับพอมีปืนโคตรขี้โกงเนี่ยก็จะลืมไปว่าเราควรวิ่งตั้งแต่ตอนจุดไหนจุดไหนเนี่ย ก็ยิงเนี่ยเรื่อยๆ ตายแล้วแจ้ อีอีนะครับ <laughs> ไม่สะใจเลย <laughs> วิตอนเล่นแบบอาวุธไม่ค่อยมีนี่แม่งลุ้นระทึกกว่านี้อีกเนี่ย เพราะอย่างนี้แม่งทำให้ skill ผมตกไปเยอะเลยนะครับ แต่ผมพูดงี้กูก็ไม่กลับไปใช้แล้วใช้ปืนนี้แหละโกงดี <laughs> เฮ้ ถึงแล้วนะครับ เชอรี่ก็ยังไม่ตื่น
Sherry.
เชอรี่ คางอะไรวะฟันอะไรวะ ช้อนนะครับ ซ่อมด้วยถ้าซ่อมนี่แสดงว่าตกนะครับตั้งใจเรียนนะครับ <laughs> มุกเหี้ยมากเลยครับเล่นเองชงเองแป๊กเองนะครับ โอเค เข้าประตูห้องนี้ก็ไม่รู้หรอกนะว่าห้องอะไร ไม่รู้ด้วยว่าแม่งเปิดได้หรือเปล่าแต่คือเดินมาก่อนเนี่ยแล้วมันก็เปิดได้พอดีแต่มีเตียงให้ด้วยห้องนี้บังเอิญสัตว์เนี่ย จะไปแหละแคลร์ฮะ
Claire? Oh, you're finally awake.
เอ้า ตื่นจะที
Isn't this...
That's okay.
ที่นี่คือโอ เคนะ
You keep it. I'm sure it'll keep you safe.
เอาไปเถอะ เอาไปเลย มันจะช่วยคุ้มครองตัวเองขอบคุณมากแคร์
Thank you, Claire. Even though
เสื้อนะหมายถึงเสื้อ
I'm an only child,
ถ้าเกิดว่า ถึงแม้ว่าฉันจะเป็น เด็ก
neither of my parents ever spent much time with me
พ่อกับแม่ก็ ยุ่งแต่กับงานนะ
because of their work.
ไม่ค่อยมีเวลาให้เพราะยุ่ง กับงาน
I grew up alone,
ก็เหงาตลอด
but
แต่ว่า
now that you're with me,
ตอนนี้มีแคร์อยู่ด้วย
I finally have someone to rely upon.
รู้สึกดีขึ้น เขิน เอาร้องไห้เขินพอง
Sherry.
เชอรี่ ลูกเอ๋ย
Rest here for a bit. I'll be right back.
พักสักหน่อยเดี๋ยวจะกลับมานะ
As soon as I found the antidote for you.
จะหาทางออกให้เราจบเรื่องนี้กันนะครับ เก็บก่อน นะแจ เก็บด้วยนะแจ เก็บอีกอัน นะแจ แล้วก็ เอ้ยวิ่งให้ถูกที่นะครับ เก็บของนะครับ อึบ มันจะเก็บเจ้านี่ไว้นี่เจ้านี่ไว้นี่แล้วก็เจ้านี่ไว้นี่แล้วก็เจ้านี่ไว้นี่ด้วยนะครับแล้วก็จะเอาเจ้านี่ไปไว้ตรงนี้เนี่ย แล้วก็จะเอาเจ้านี่ไว้ตรงนี้นะครับโอเคแล้วพาหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ